ไหนมันจุดขยะเหม็นอีกแล้ว อ้าว มาดักรออยู่นี่อีกแล้ว เดี๋ยวรถเหยียบจนได้ โอ้โห มานี่ มันมืดแล้วเนี่ยไอ้ขาวเอ้ย เขามาสุมขยะ หมากินขยะมาสุมทิ้ง เหม็นกองขยะ มาลูกมา มาลูกมา ระวังนะรถลูก อื้อหือ ไม่สงสัยแล้วมันออกลูกหรือยังไม่ออกลูกเนี่ยท้อง อ่ะ เอา อ่ะ นี่ มานี่ รถมา รถมา อ่ะลูกอ่ะ จ้อยไม่มาใช่ไหมวันเนี้ย จ้อยมันกินข้าวแล้ว อ่ะ ไปกินไป กินซะลูกกิน โอ้ มันยังไม่ออกยังไงเนี่ย ท้องใหญ่อยู่ มาดักโค้งนี่ มันมืดนะเนี่ย กินข้าวลูก กินข้าว กินข้าว เร็วๆ ดูขาไปลุยอะไรกองขยะมานั่น เอาหกแล้วนะ จะคาบไปไหน นั่งลง นั่งลง นั่งลงเลย กลัวรถ กินเถอะ งั้นไปแล้วนะ กินอยู่นี่แหละ มืดแล้ว กองขยะกินไม่ได้อะดิ เขาเอาไฟจุดหมดแล้วนั่น เนี่ย